ด่วน คืนนี้ฝนตกแช่ถึงเช้า อีสาน กลาง ตะวันออก เตรียมรับมือ พรุ่งนี้พายุขึ้นฝั่ง ทุกภาคทั่วไทยรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตกต่อเนื่องอีก 3 วันรวด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคม 2568 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของพายุที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทยของเรามากขึ้น และในค่ำวันนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ในบางพื้นที่จะมีฝนตกแช่ยาวนาน ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทยมากที่สุด และจะส่งผลกระทบในบริเวณพื้นที่ใดบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าในช่วงกลางวันที่ผ่านมา มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันตก ภาคกลางฝั่งตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก และในค่ำวันนี้กลุ่มฝนฝั่งทางด้านทิศตะวันตกจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณตอนกลางของประเทศมากขึ้น รวมถึงกลุ่มฝนที่อยู่บริเวณรอบขอบวงของพายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาจะหมุนวนสาดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้ในค่ำวันนี้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักตกแช่ยาวนานเกิดขึ้นได้ ส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางฝั่งตะวันตก รวมถึงภาคตะวันออกโดยมีลักษณะเกิดขึ้นเพียงบางแห่งเท่านั้น ฝนไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะ รวมไปถึงบริเวณภาคเหนือที่อาจมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 22 กรกฎาคม พายุโซนร้อนกำลังแรงวิภาจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประมาณในช่วงเที่ยง แต่ยังคงดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้มีกำลังแรง พัดนำความชื้นปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราและเริ่มหมุนสาดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรง จากนั้นพายุจะค่อยๆอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเข้าสู่บริเวณสปป.ลาวในช่วงดึกของวันที่ 22 กรกฎาคม และจะเคลื่อนตัวเฉียดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงเช้ามืดของวันที่ 23 กรกฎาคม และจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนบนแถวจังหวัดน่าน พะเยาและเชียงราย ในช่วงเย็นของวันที่ 23 กรกฎาคม อิทธิพลของพายุโซนร้อนวิภาที่อ่อนกำลังลง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกหลายพื้นที่จะมีฝนฟ้าคะนอง โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บางพื้นที่ที่อยู่ในแนวร่องมรสุม และใกล้กับพายุจะมีฝนตกแช่ยาวนานเป็นชั่วโมงติดต่อกัน ทั้งจะมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น หลังจากนั้นพายุที่อ่อนกำลังลงจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยในช่วงดึกของวันที่ 23 กรกฎาคม และคาดว่าจะสลายตัวลงในบริเวณประเทศเมียนมาในช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม ถึงแม้ว่าพายุจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยไปแล้ว แต่อิทธิพลของลมมรสุมและร่องมรสุมยังคงทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง แต่แนวโน้มฝนจะค่อยๆลดน้อยถอยลงตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมเป็นต้นไป ยกเว้นบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางฝั่งตะวันตกที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ และมุกดาหาร อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมแรง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดตาก หนองคาย บึงกาฬ นครพนม กาญจนบุรี จันทบุรี และตราด ให้ติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม นอกจากนี้ให้เฝ้าระวังอันตรายจากลมแรงที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนยังคงมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเจอกับพายุโซนร้อนวิภาที่อ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทย โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบประจำวันที่ 23-24 กรกฎาคม 2568 ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง และพังงา เน้นย้ำแจ้งเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตามรับมือกับฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่อาจมีลมแรงติดตามมาด้วย ให้เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในช่วงดังกล่าวนะคะ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ชุมชนเมือง นอกจากนี้ให้ติดตามอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอย่างใกล้ชิด หากมีสาเหตุปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบทันทีค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ